ฮะ What Epic แจกฟรี วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนถึง สาม ธันวานี้เท่านั้นนะฮะ
Warrior.
สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่เกม MudRunner อี พี แรกของเราเลย เพราะว่าผมเพิ่งได้มาฟรี ทาง Epic ครับแจกฟรีนะทุกคน วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนถึง สาม ธันวานี้เท่านั้นนะฮะ ไปโหลดกันได้เลย โอเค ครั้งแรกที่เล่นเกมนี้เหมือนกัน ก็เห็นทุกคนอื่นเขาเล่นมาหลายปีแล้ว ส่วนเราก็รอฟรี แล้วจนจนได้ฟรี <laughs> ก็ขอเป็น single player เลยแล้วกัน อันนี้มันจะบอกเราล่ะ จุดรับ จุดส่ง X start X สีเหลือง อะไรนะ station เลือกให้เราแล้ว นี่เราเลือกเอง โอเค ไปกันเลยดีกว่าครับ ครั้งแรกก็ ผมคงไม่รู้เรื่องอะไรหรอก เมื่อคืนผมก็เล่นที่มันสอนให้เล่นไปหน่อยนึงนะ ผมโหลดตอนคืนนะฮะ วันที่ยี่สิบหก ห้าทุ่ม โอเค วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะทุกคน อ่า ให้เราทำอะไร ขออนุญาตดูแผนที่กันนะฮะ อ่า นี่ดึงแผนที่ อ่า เราจะไปเปิด Watch Point ก่อนดีกว่าไหม Point Watch Point Watch Point โอเค ผมว่าเราต้องเปิดอันนี้ก่อนนะ คลิปนี้เราจะไล่เปิด Watch Point ก่อนนะฮะทุกคน โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะฮะ ถูกทางหรือเปล่านะ ไปเปิดแผนที่ก่อนนะฮะ เปิดแผนที่ก่อน วัดพอยต์ก่อน ไอ้ดำๆก่อนนะทุกคนโอ้ยหลงทาง ว้าว คนเดียวในป่าเปลี่ยวนะฮะ <laughs> ก็สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีทุกคนที่ผ่านมาแวะมาดูนะครับ กด subscribe ไลค์แชร์ ให้ผมด้วยยังดีนะครับ ยัง ผมยังไม่นี่นะฮะทุกคน ยังไม่รู้จากแผนที่นะ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ตรงนี้ก็งมงมซาวไปครับ <laughs> งมซาวๆว่าซาน ดูน้ำแล้ว แต่เมื่อคืนนี้ผมหัดเล่นนะ แล้วผมก็ เคยดูผ่านหูผ่านตามา เวลารถติดหล่มมันสามารถใช้สลิงได้นะ ชอบตรงนี้แหละทุกคน ชอบมากเลย เย้ผมหลงละ เออไปยังไงวะนะ ชิบหายกดเบรกมือ ขออภัยที่เปิดแผนที่ด้วยนะฮะ โอ้ ดูรอยน้ำเลยเหรอ ผมว่าผมมาถูกนะ เปิดถอยทำไมล่ะเนี่ย เราแรงอยู่แล้วฮะ อ้าวมาถึงจนได้ ถึงจนได้มาถึงจนได้ จุดเวทพอยต์ นี่นะทุกคน อ่าผมก็มาถึงจนได้แล้วเราจะไปไหนต่อ เอ่อ เราจะมานี่นะ โอเคเราจะมานี่ก่อน มันมีทางมาปะเนี่ย ว้าว คนเดียวในป่าเปลี่ยวนะฮะ <laughs> เปิดไม่พยายามเปิดแต่ทุกคน เอ๊ะใส่เกียร์ผิดตลอดแหละ อืม ต่อเนื่อง แทนที่มันจะมีแผนที่ขึ้นข้างบน <laughs> ไม่จะไปทางไหนละบัดเนี่ย มืดตึบ มืดตึบเลยจะไปทางไหน ส่งทางบ่นอหาม ยังไงล่ะทุกคนยังไงล่ะ ขอเทคนิคการดูเข็มทิศนะฮะ แผนที่ก็ได้ฮะ ไม่มีอะไรจะบอกผมเลย โอ้ โอ้ ถึงแล้ว อย่างน้อยแล้วก็มาฮอด อย่างน้อยแล้วก็มาถึงแล้วนะฮะ เย่ ดูที่ต่อไป โอ้ ไปด้วย อ้าว อ้าว อ้าวไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วกูไปแล้ว มัวแล้วก็ โอเค เจอทางแล้ว มันช่าง ยากเย็นแสนเข็ญจริงๆเลยทุกคน ดูดิ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับจอร์จ นี่ไงอยู่ข้างหน้านี่ไง เรามาผิดทางไง อ่า ทุกคนเดี๋ยวผมจอดรถดีๆก่อน ไปจอดที่โล่งๆก่อน ค่ำกลางคืน โอเค ถึงแล้วถึงแล้วฮะถึงแล้วถึงแล้ว มันซ่อมรถยังไงวะ แล้วถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน โอ้ยน้ำมันเต็ม ไปถอดอันนี้ก่อน เอาที่ขนไม้ก่อน เฮ้อ มัน mark แผนที่ได้ทุกคน เราจะได้ไม่หลงแล้วถ้าเรามาคนเดียว มัน mark แผนที่ได้ผมโง่ตั้งนาน แต่เราไม่รู้และไม่เคยเล่นนะครับ ก็ <laughs> ขออนุญาต mark แผนที่นะ ตอนนี้ขออนุญาต mark แผนที่ก่อน ครั้งแรกได้เล่นนะฮะ ก็ เราจะมาถึงกาลาด มันต้องให้ได้สี่ point อ่ะ สี่คะแนนน่ะ เมื่อกี้มันได้สองอ่ะโอ้เราไม่รู้อ่ะ ว่าต้องเปิดอีกอันไง โอ้ โอเค เช็คปั๊บ ทำไมมันยังไม่ขึ้นน่ะทุกคน นี่ไง อ๋อ เค โอ้ สำหรับ part แรกเรา ผมจะเอาไว้แค่นี้เลยทุกคน ผมสับสนมาก อยู่คนเดียวในกลางป่าใหญ่นะ อยู่คนเดียว มันเปลี่ยวหัวใจในป่าใหญ่ด้วย แล้วทีนี้ ก็กว่าจะมาเปิดกระดาษได้ครบคะแนน <laughs> เอา เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันค่อยติดตามต่อนะทุกคนนะฮะ ก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์สำหรับวันนี้กว่าจะสำเร็จภารกิจเปิดกาลาดนะที่ที่จริงผมว่าผมจะเปิดให้หมดนะ แล้วไปรอขนไม้อ่า อี พี หน้านะคงไม่ไหวแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลากันแล้วครับ ก็อยากจะบอกครับกด subscribe ไลค์แชร์ ให้เกมเมอร์ที่ไม่รู้เรื่องอะไรบ้างเลย ไม่รู้อะไรบ้างเลย ไปแล้ว บ๊ายบายทุกคน